สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อัปเดตหน้างานครับผม อัปเดตหน้างาน ที่จะส่งกันทรลักษ์ครับ นี่ช่างก็กำลังเก็บสีครับ ครับผม นี่ครับศาลา ตัวเชื่อมกับหลังใหญ่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พนักพิงก็เสร็จลงสีเรียบร้อยครับ นี่ครับ ดูรายละเอียดครับฝ้าไม้ครับ ของศาลาฝ้าไม้ครับ นี่ครับพนักพิงเราครับ ครับหลังใหญ่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ หลักๆก็ เหลือแค่เสาครับจะไปเก็บสีอยู่หน้างานอีกทีนึงครับผม เพราะว่าไม่ทันครับ นี่ครับ ตัวเชื่อมกับ ศาลาตัวเชื่อมกับ หลังใหญ่ครับศาลาครับผม นี่ครับพื้นเรา พ่นสีอย่างดีครับผม กัน มดกันปลวกกันแมลงไม้ครับ กันแมงครับขึ้นไป ข้างบนครับนะครับ นี่ครับตัวชานต่อด้านหน้าครับ เจม ชานต่อด้านหน้าครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปเชื่อมกับหลังใหญ่ครับ ก็ รอส่งครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นข้างบนครับ ครับ ก็รอบันไดครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ลงสีเรียบร้อยครับข้างบนครับ ศาลาเราก็จะไปเชื่อมอยู่ หน้างานอีกทีหนึ่งครับ ครับ นี่ครับลูกกรงกันตกครับ ครับด้านนี้ก็เป็นพนักพิงครับ อย่างสวยเลยครับฝ้าข้างบนเป็นฝ้าไม้ครับ ลงสีเรียบร้อยข้างในครับโอเคเป็นยิปซัมครับ3x4 ห้องใหญ่ครับเสร็จเรียบร้อยครับฝ้าหลุมทาสีเรียบร้อย หน้าต่างประตูติดกระจกเรียบร้อยครับ หน้าต่างประตูติดกระจกเรียบร้อยนี่ครับ ห้องนอนนี้3x3.50 เมตรครับ อีกห้องนอนหนึ่งครับ ครับฝ้าหลุมทาสีเรียบร้อย ติดกระจกประตูหน้าต่างเรียบร้อยครับ เก็บรายละเอียด ครับ ครับผมนี่อีกห้องหนึ่งครับ ครับผม3x3.50 เมตรเหมือนกันครับสองห้องนอนครับ ครับผม นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย ก็ยังไงเดี๋ยว รอชมตอนไปประกอบ ที่หน้างาน อีกทีหนึ่งครับ ครับผม อันนี้ก็คร่าวๆครับ ก็เหลือเก็บรายละเอียดตอนไปส่งอีกทีหนึ่งครับครับผม นี่ครับ ครับผม โอเคครับโอเคครับสวัสดีครับ โอเคครับ